สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้าน K แทรกเตอร์ทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรีวิวรถนะคะ วันนี้นะคะน้องจะพาลูกค้ามาดูรุ่น L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นรถที่ลูกค้านะคะนำมา สั่งจองนะคะ สั่งจองกับทางร้าน แล้วก็ร้านก็ทำการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะ ซึ่งคันนี้นะคะน้องก็เก็บงานเก็บรายละเอียดนะคะ เตรียมจะจัดส่งนะคะ เหลือเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เช็ครายละเอียดเช็คความพร้อมความเรียบร้อยนะคะ อ่า คันนี้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็น L สามสี่ศูนย์แปด นะคะ ขายในราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไปพร้อมกับยางหลังคู่ใหม่นะคะ เก็บรั่วซึมรอบคันนะคะ เก็บสีรอบคัน แล้วก็เช็ครายละเอียดให้ลูกค้ารอบคันเช่นกันจ้า ตัวนี้จะเหลือเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถรุ่น L สามสี่ศูนย์แปด นะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจของ Facebook ของเราได้นะคะ ชื่อร้าน K Tractor นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องทางอ่ะเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะเป็น ไลน์ ก็ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ นี่ สวยๆเลย เก็บงานให้ลูกค้าเอี่ยมๆอ่องๆอรไทยเลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาลองรถมาดูนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะ K Tractor ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ เส้นเลี่ยงเมืองขอนแก่นอุดรค่ะ นี่สั่งจองวันนี้น้องสามารถจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ สภาพสวยๆนะคะ รถที่ร้านนะคะน้องจะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บงานนะคะ หรือว่าจะเป็นราคาตามสภาพก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เคแทรกเตอร์นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลย อ่า นี่จะเป็นข้างหลังนะคะ คือตัวนี้เราจะเช็คไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเลยนะคะ สำหรับราคาเก็บงานนะคะ น้องจะเช็คให้ลูกค้าทุกจุดทุกมุมนะคะ แล้วก็ จะเช็คความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบขับเคลื่อนนะคะ ระบบใบดันหน้า ระบบ control หลังนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงสามจุดนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนกลางโซ่ข้างก้านยกซ้ายขวานะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าทุกจุดทุกมุมเลย งานเก็บสีละเอียดนะคะ เก็บสีให้ลูกค้า เก็บรั่วซึมให้ลูกค้ารอบคันนะคะ สำหรับ L สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรมาสั่งจองได้เลย หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรุ่นไหน อยากได้รุ่นไหนก็ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานพวนนะคะโรตารี่นะคะ ชุดใบดันหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องคีบอ้อยก็มีบริการลูกค้าเช่นเดียวกันเลยค่ะ ยังไงก็ฝากร้าน K Tractor ด้วยนะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ K Tractor ขอนแก่นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่แจ้งว่า อ่าดูมาจากช่องทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะคะ หรือว่าจะช่องทางไหนๆก็ได้นะคะ สามารถ ลดราคาจากราคาหน้าร้านนะคะ ถ้าเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ น้องก็จะลดราคา หนึ่งพัน บาทจากราคาหน้าร้านนะคะ ลดราคา หนึ่งพัน บาทจากราคาหน้าร้านนะคะ แล้วก็บริการจัดส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรเลย อ่า L สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ สวยๆ นอกจากนี้นะคะก็จะมี บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ มาพร้อมโครงกันอ้อยแล้วก็โรตารี่นะคะ มาพร้อมโครงกันอ้อยแล้วก็โรตารี่นะคะ ให้ลูกค้านำไปเข้าร่องอ้อยแบบพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ยางสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหลังนี่นะคะ คือสภาพเดิมๆ ตัวนี้คือสภาพเดิมนะคะ L อ่าน้อง B นะคะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ คันนี้คือสภาพเดิมทุกจุดทุกมุมนะคะ มาพร้อมโรตารี่แล้วก็โครงกันอ้อยค่ะ อุปกรณ์ไฟนะคะ ติดทุกตัวเลย อ่า สีก็เดิมนะคะ สีจากโรงงานทั้งนั้นนะคะ สติกเกอร์ตัว mark จากโรงงานนี่คือยังไม่หลุดเลยนะคะ ตัวนี้คือใช้งานน้อยมากเลยนะคะ ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สวยมากนะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่หารถเข้าร่องอ้อยนะคะ รถเล็กเข้าร่องอ้อยก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะคะคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดีมากๆเลย หาที่ไหนไม่ได้แล้วเด้อ อ้าว เอาละค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดู L สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาดูมาลองเครื่องนะคะ ได้ที่ร้าน K Tractor นะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ สอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ แวะมาดูมาลองก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะคะ แค่แวะเข้ามาก็ดีใจแล้วค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่รับดูรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ K Tractor นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณ ค่ะ